อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็ เจอกับ streetmetal อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันทำงานของผม อาจจะเช้าไปนิดนึงนะครับ ที่เห็นเป็นหมอกๆนี่ไม่ใช่หมอกหนาวนะ หมอกฝุ่น วันนี้นะครับนายแบบของเรามาแล้ว นี่ครับ หล่อมาก รถพี่ก้องนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ R30 2 ประตูครับ Skyline Turbo RS ครับ เราออก rolling กันแต่เช้ามืดเลย นี่ครับ หล่อจริงๆ ล้อวัตนาเบ้สวยมากครับ สภาพแบบ เนียนครับ พี่ก้องนี่น่าจะทำแล้วไม่ค่อยได้ขับเลยนะครับเนี่ย เก็บเนียนทุกจุด ดูไฟท้ายครับ ยังใหม่ๆเลย ออกเดินทางครับ วันนี้เรามีพลขับ ใช้เมียครับ เราใช้เมียทำงานวันนี้ ให้พี่ก้องโชว์เครื่องครับ FJ20 เรียกว่า เครื่องตรงยุค เก็บได้เอี่ยมมาก เทอร์โบอะไรครับพี่ก้อง
โอ้ 20G ครับ
คันนี้ไม่เดิมแล้วใช่ไหมเครื่อง
ข้างในเดิมหมดเลย มีไม่เดิมก็มีลูกสูบ เปลี่ยนลูกสูบแต่ไซส์เดิม
อ๋อ เปลี่ยนลูกสูบไซส์เดิม
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบอย่างเดียว
ใช่
ดูแลลำบากไหมพี่เครื่องยุคเก่าๆอย่างนี้
ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเวอร์ฮอลในหมดทั้งตัวก็จบ
overhaul ใหม่หมด เก็บบิ้วใหม่หมด อะไรหายากไหมพี่
ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นล้วน <laughs> บรรยากาศตอนเช้าจังหวัดสระแก้วนะครับ วุ่นวายใช้ได้ อากาศฟ้าไม่เปิดครับ เมฆเยอะ หมอกฝุ่นเยอะ เรามาดูรายละเอียดการเก็บห้องเครื่องของพี่ก้องครับ ก็จะเน้นเดิมๆ มีเทอร์โบ 06 20G 1 ลูกนะครับ ที่เหลือบิ้วใหม่หมด โอ้เนียนนะครับ คือเก็บเน้นแบบว่า คลาสสิก คือเป็นรถซิ่งยุคนั้นเลย นี่ครับ มีกันโคลง เทอร์โบอาจจะอยู่ลึกนิดนึง นี่เทอร์โบอยู่นี่ครับ โอ้โดยรวมสวยจริงๆครับ นานๆจะได้เห็นแบบนี้สักทีหนึ่งนี่ครับ สำนักแต่งของพี่ก้องครับ บูเลสซิ่งพัทยา มาดูภายในของพี่ก้องกันดีกว่า เน้นแบบว่าตรงยุคครับ ทุกอย่างยังเอี่ยมๆอยู่เลย นี่ชอบที่สุดเลยครับ หัวเกียร์ดราก้อนบอล เรียกว่าใกล้ๆเคียงกับยุคนั้นเลยครับ เนียนหน้าขับครับกล่อง F-Con V Pro ตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราวนสแนปกันในเมือง อาจจะไม่ค่อยมีเวลาถ่ายให้ดูมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้รูปภาพนิ่งเราเสร็จแล้วคราวนี้ก็ เริ่มประมาณ9 โมงแล้ว แดดเริ่มแข็งแล้ว แต่วันนี้ไม่มีฟ้าสวยๆ เพราะว่าหมอกกรุงเทพครับ หนามากกันนี้ก็จะขอถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ของรถพี่ก้องว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับ คันนี้ปั้นมากี่ปีครับพี่
ปีกว่าๆครับ
ปั้นมาปีกว่า ล้อวัตนาเบ้นี้ไซส์เท่าไหร่อะครับ
หน้า8 ครึ่งหลัง9ขอบ16ครับ
หน้า8 ครึ่งหลัง9ขอบ16คันนี้อันนี้เบิกใหม่มาเลยป่ะครับ เบิกใหม่มาเลย ตอนนี้วัตนาเบ้เบิกใหม่อยู่ชุดเท่าไหร่พี่
ประมาณ60,000
ตอนนี้ประมาณ60,000ได้ขอบ16แล้วพวกอะไรแบบ body ไฟอะไรพวกนี้ตอนนี้ยังพอหาได้ไหม
พอมีครับพอมี
ยังพอมีอยู่
ยาฮูยาฮู
อ๋อยาฮู
ยาฮูพอได้อยู่
แต่ว่าพวกไฟพวกอะไรของพี่นี่อย่างกับแบบเบิกใหม่ อันนี้คือมือสองหมดเลยใช่ไหมครับ
กระจังหน้าใหม่
กระจังหน้าใหม่
ครับผมไฟหน้าไฟท้ายก็พวกมือสองครับ
โอ้ยเรามาดูสภาพมือสองที่พี่ก้องว่านะครับ อันนี้คือเบิก ประมูลยาฮูนะครับ ใหม่มาก ใหม่มากเลย อันนี้คือกระจังใหม่ ของพี่ก้องยังเป็นตัวหน้าเก่าอยู่นะครับ ยังไม่ได้ที่จะเป็นเขาเรียกหน้าเหี่ยวอะไรพวกนี้ ดูไฟท้าย ไฟท้ายที่พี่ก้องว่า มือสอง ดูมือสองสภาพ กริปเลย โลโก้อะไรอยู่ครบครับ พาภรรยาหน้ามุ้ยครับวันนี้ใช้งาน เสร็จหลังจากถ่ายเสร็จแล้วครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านนี่ครับ กินข้าวเช้ากัน โกปีครับ กินข้าวเช้าก่อนที่เราจะกลับไปนอนนะครับ นี่มาแล้วอาหารเช้าเราครับ ไข่กระทะเซ็ตพร้อมชาเย็น น่ากินมาก <laughs> นี่ก็ จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปิดจ็อบกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแต่ว่าอาจจะถ่ายอินเสิร์ตมาให้ดูได้น้อยไปนิดนึงเพราะว่าผมก็ต้องแข่งกับเวลานะครับเพราะว่าวันนี้เราคอนเซปต์ของเราคือการมา snap ในเมือง ซึ่งมันก็จะเจอกับคนจอแจแล้วเรามาย่านวัดพระแก้วเพิ่งเคยมาเสาร์เช้าเป็นครั้งแรกเหมือนกันซึ่งวันนี้พอมาตอนเช้าเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ ทั้งจะมาขอถ่ายรูปรถพี่ก้องแล้วก็รอต่อแถวที่จะเข้าวัดพระแก้วนะครับทำให้เราก็ต้อง รีบๆถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาไล่เราจอดนานมากไม่ได้ก็เลยถ่ายมาให้น้อยไปนิดนึงคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยแต่ก็ยังไงก็ฝากติดตาม Street Metal ด้วยละกันเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาไปดูรถเจ๋งๆอะไร อีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย